สวัสดีครับพี่น้องผมหนุ่มไทบ้านครับ มื้อนี้มาลงทงลงทา ดำนาครับมื้อนี้ ปีนี้ดำเอาครับ คู่ปีวานเนาะคู่ปีปีนี้ดำเอาครับ นะครับ พนักงานเฮา ลมดีเนาะ
ลมดีลมดี
ลมดีขนาดได้ปะ เป็นตางามอยู่ดอกวันนี้เข้าไล่ดอกปีนี้ โอ้ยเหลืองหุยๆเลย
เรื่องห่วย
ล่างใส่ครับพี่น้อง
ใส่พี่น้อง
อันนี้ตำเครื่องครับ
ก๊อกไก่
นี่ครับเครื่องก็ได้ เครื่องพะโล้ ใบมะกรูดครับแล้วก็ใบกะเพรา มีสองอย่างทั้งกะเพราแหล่ทั้งกะเพราบ่แหล่ครับ แล้วก็ตะไคร้มะลิไข่นี่ครับ เป็นไก่ครับพี่น้องนี่ครับกำลังจะเอาลงหม้อนี่
เร่งใส่ขึ้นลงโอ้ยมันนอกข้าวบ่สุก
ไหนน่ะ เร่งแล้วแนมเร่งหนาคนพร้อมใส่เครื่องเนาะ
ใส่เครื่องครับบัดนี้ โอ้ยแดงเครื่องได้เครื่องก็ได้
โอ้ยเครื่อง
สุดยอด
สุดยอดสุดยอด
เร่งใส่ขวดน้ำในที่ละนะ
ตัวนั้นแหละตัวผ้าแสบ
ตัวนั้นแก่ข้าวดอกตัวนั้นน่ะ
ตัวนั้นผ้าแสบนะ
40 ดีกรีตัวแก่ข้าว น่ะใส่พร้อมนั่นสูตรเพิ่นน่ะน่ะเห็นบ่
ใส่จังหน่อย
สูตรหนุ่มบ้านนาเพิ่นใส่ซ้อนเนื้องแก่ข้าว
นี่ครับ นิดนึงครับ นี่ครับเครื่อง ร่วน รสดีครับ
สุดยอดแล้วนะ
ซีอิ๊วดำครับผม
ซีอิ๊วดำ
ตามสูตรนี่นะแซ่บ
น้ำปลา
แซ่บจนโดดมือพุ่น
ขาดบ่ได้แล้วตัวนี้เนาะ
หัวอาหาร
ขาดบ่ได้ชูรสครับผมใส่นิดๆครับบ่ต้องใส่หลาย
เป็นเนียดเด้คือบอย
ใส่
หลายแสบหลาย
ว่าได้เด้คือบอยนี่ว่าอยู่ในเครื่องห่อ
หลายแซ่บหลาย
หลายแสบหลายแล้ว ขึ้นเนื้อหอนเลย
เออคนๆเข้ากัน
ใส่เครื่องพะโล้ครับผม
เครื่องพะโล้ใส่เข้าไป
เอาเข้าไปมันหวานนิดหน่อยแซ่บ
นี่นะครับเห็ดหอมผม ใส่ไปเลยว่า
หักไม่หักเลย
ตัวนี้บ่เบิดได้ขนาดต้องเทแน่ นี่นะครับ
เห็ดหอมหอม
ห่อเหนียวไว้หรือไม่
หอมถึกใจมันเมียหอมนี่ถึกใจคัก
เห็ดหอมครับพี่น้องนี่ครับ
เห็ดหอมก็มีบ่ได้นี่
เห็ดหอมก็มีครับ
โอ้
ใส่เห็ดหอมน้ำมันสิกินนี่สิหอม
น่ะกิน
เห็ดหอมครับผม
โอ้
กินหอมบ่ซ้ำเมียหอมดอก บ่สิไป
อยู่น้องเขาอีพอเว้ยไป
อุ้ยอุ้ย
โอ้ โอ้ยหอนเนาะ
ไปเลยวะ
ฮ้อน
ฮะ
เราไปเลย
ไปแล้ว
ใบกะเพราพี่น้องบันตบท้าย
เราไปอยู่ตู้ไปหาเรา เราได้ไหม
ใบกะเพรา
เขาไม่พูดน่ะ
อันนั้นถามมึง
โอ้ยหอมขนาดเลย
เออเราถาม มือละ1,200มเฮ็ด
จะว่าหอมเลยติล่ะพี่น้องอยากกินน้ำนี่นี่
ที่เราบอกเราว่ามือละ 1,200เราว่ามึงไปโลด
นะกินไปซะก่อน
อยู่ไหนก่อนติ
เราว่า
กินไปก่อนบัน
เนาะ
เด้อพี่น้องเด้อ กินกันไก่ครับโอ้ย สวดถาดเลยพี่นะ คุณนะ น้ำแดงตองเลยมาเด้อพี่น้องเด้อมาเข้าไปบัดนี้
มาย้ำๆเข้ามาไปเลย
เสร็จแล้วครับ
มากินได้ไปตอนนี้
ยับเข้าไปยับเข้าไป
อ่ะที่คอย
ขยับออกมา
ตัวนี้นะผ้าแซ่บนี่ มันจังบาทด้วยนี่ ตัว
พี่น้องพี่น้องโอ้ยไก่ครับ
เข้ามาที่นี่
ตัวมันมีใครก็มีตัวบ่มีก็มี
กันไก่บ้านเฮานี่ละ
สวดมาดู
สดแซ่บๆวันนี้ได้มันหยุดพี่น้องมานี่อุ้ย
ทำ
โอ้ย
ว่าขี้โผยัก
โอ้ ยแซ่บคัก
ยกนิ้วดู
โผยัก
แซ่บ
เอ้ย
คักดีนี่
แล้วก็ว่าขี้โผ
นี่ครับผม มาเด้อพี่น้องนะกินน้ำกันมาเนี่ย
นั่งมาแม่นั่งให้
ได้บ่ คือเก่า แซ่บคือเก่าเนาะ
พ่อจัก
นี่ครับผม
เนี่ย
นะใครกินข้าวเจ้าก็กินเด้อคุณข้าวเจ้าก็มีครับข้าวเหนียวก็มีครับผมนี่
มาที่นี่ แซ่บแซ่บ
กินเยอะบนหมดแซ่บไปฮอด
อ่ะ
ขอนแก่นกาฬสินธุ์อุดรพุ่น
โบนักมาก
อ่า เมียบ่กินหรอก
เผ็ด ตับเปลี่ยนสีอ่ะ
เอาเป็นสิ
แซ่บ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 
แซ่บ
อย่างนั้นเนาะ
อืม
สดเขาครับสดเขานี่น้ำมาเจาะพอดีเลย มาเจาะ ลองดู สดลองดู
โอ้ดาดคอขนาดเลยลง ใส่ลงพุงหอด
มันก็เป็นเรา
นี่ครับ
เฮ็ดอีก
อืม
คล้ายๆกับที่ท่อนนี้คล้ายๆคือพริกไทยสด
เดี๋ยวพี่น้อง
สุดยอดเลย
ครับ กินเบิดเด้อ
มันไม่เข้าไป
พอดีเนาะ บ่หยาบบ่เนาะ พอดีอ่อน พวกกินบ่ฮะ มาเนี่ย กินหนังสืออยู่บ่เนี่ย การเล่นยัง
เกิดว่าเป็นบุคคล บ่จักโชคความหมาน
กินเขาวะกินเขาวบ่นะ เด้อพี่น้องเด้อ
มากินเหล้า
ดีครับครับ
ไปละไปกินเบิดละ แซ่บ
กินกับแหน่ไอ้เขาเลย
ทำยังไงรอ อย่าหาใส่ได้ยัง
โลก
ไอ้กล่อง
มันสิได้ มันมีของนี่ หาไม่แล้ว ขึ้นแต่กระปู
แซ่บหมด ภาคใต้
นี่ขนาดพี่น้อง
เนาะมันอยู่ในพระเขาแต่ก็ว่า
เต็มประถาดเหลือซ้ำนี่แหละครับพี่น้อง คาดว่าสิบ่เหลือ
บ่เหลือดอก
โอ้จนในแข้งประตูใส่
แกงใส่แล้วน้ำแซ่บแซ่บ
ถ้าตัว
นี่สดน้ำ
โอ้สดน้ำใส่อีกโอ้
ขากว่าบานนี่เอาครับเอาโอ้ย เพื่อนหน้าเราจักสามตัวนี่
พูดแล้วถึงเพิ่น
ตัว
นะพี่น้องผลงานครับ
นี่เราก็บอก
ดูดหอนมือ
พูดมือ <laughs>
เอาละ